สวัสดีครับแฟนสิงห์บลูทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ บลูอินไซด์ ช่องข่าวเชลซีที่อัปเดตไวที่สุด ที่นี่เราจะพาคุณไปเจาะทุกมุมของสโมสรเชลซี ทั้งข่าวด่วน บทวิเคราะห์ และดราม่าหลังเกมแบบเข้มข้นทุกวัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดสมัครสมาชิกกันไว้ด้วยนะครับ
แฟนเชลซีต้องฟังคลิปนี้ให้จบ เพราะวันนี้โรเซเนียเขย่าทีมครั้งใหญ่ ไคเซโดถูกดันขึ้นคุมเกม แต่คำถามคือ เอนโซกำลังจะหลุดแผงกองกลางจริงหรือเปล่า ขณะเดียวกันเชลซีมีศึกยุโรปรออยู่ตรงหน้า เกมนี้แพ้ไม่ได้ มาดูกันว่ายุคใหม่สิงห์บลูส์กำลังพาเราไปสู่ความหวังหรือความเสี่ยง นี่คือยุคสมัยใหม่ที่กำลังเริ่มต้นขึ้นอย่างน่าสนใจที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ครับ เมื่อการเข้ามาของ liam rosenior กุนซือวัย 41 ปี เริ่มเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนทันที 2 เกมแรก 2 ชัยชนะ และที่สำคัญคือ ทรงบอลที่เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะในรายของมอยเซส ไคเซโด หัวใจสำคัญในแดนกลางที่กำลังถูกยกระดับขึ้นไปอีกขั้น ภายใต้คำสั่งใหม่ที่ว่า ต้องครองบอลและคุมเกมให้เบ็ดเสร็จ ย้อนกลับไปในเกมนัดแรกของโรเซเนียในพรีเมียร์ลีก เขาพาเชลซีเปิดบ้านอัดเบรนท์ฟอร์ดไป 2-0 ต่อด้วยเกม FA คัพรอบ 3 ที่ถล่มชาลตันแอตเลติกไปแบบไม่เกรงใจ 5-1 ซึ่งทั้งสองนัดนี้ มอยเซส ไคเซโดคือฟันเฟืองที่ขาดไม่ได้ครับ ชัยชนะนัดล่าสุดทำให้โรเซเนียต้องโคจรไปพบกับฮัลซิตี้อดีตสโมสรเก่าของเขาในรอบที่ 4 ซึ่งจะเป็นการกลับไปเยือนถิ่น MKM Stadium ของทั้งตัวกุนซือเอง และเลียมดีแลบกองหน้าดาวรุ่งอีกด้วย แต่ประเด็นที่น่าสนใจที่สุดคือ แนวทางการเล่นครับ ไคเซโดแอบกระซิบผ่านเว็บไซต์สโมสรว่า อดีตนายใหญ่สตราสบูร์กคนนี้ เน้นย้ำกับกองกลางทุกคนว่า ผมอยากเห็นพวกคุณครองบอลให้มากขึ้น ไคเซโดยอมรับตรงๆครับว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายในพรีเมียร์ลีกที่ทุกทีมบีบพื้นที่แบบตัวต่อตัว แต่เขาก็เริ่มปรับตัวได้แล้ว โดยเจ้าตัวบอกว่า ผมทำได้ดีใน 2 เกมแรก และผมจะเก่งกว่านี้ในทุกๆเกม ถ้าเรามาดูตัวเลขจาก WhoScored และ FBref จะเห็นภาพชัดครับ ไคเซโดจ่ายบอลเฉลี่ย 55.6 ครั้งต่อเกม ซึ่งสูงอันดับ 3 ของทีม และมีความแม่นยำสูงถึง 91%ซึ่งถือว่าไว้ใจได้สุดๆ ในการครองบอล แต่จุดที่ต้องปรับคือ การจ่ายบอลไปข้างหน้า หรือ progressive passes ที่เขายังติดอยู่ในอันดับ 74%ไทยเท่านั้น สรุปง่ายๆ คือ ไคเซโดครองบอลเก่ง จ่ายบอลแม่น แต่โรเซเนียต้องการให้เขากล้าได้กล้าเสีย และสร้างสรรค์เกมจากแนวลึกให้มากกว่าเดิม นอกเหนือจากการทำหน้าที่ตัดเกมที่เขาทำได้ยอดเยี่ยมอยู่แล้ว คำถามคือ แล้วเอนโซ เฟอร์นันเดสล่ะ ในขณะที่ไคเซโดกำลังตอบรับระบบของโรเซเนียได้ดี ข่าวลือเรื่องอนาคตของเอนโซกลับหนาหูขึ้นเรื่อยๆ มีรายงานว่าเชลซีอาจพร้อมพิจารณาขายเขาในช่วงซัมเมอร์นี้ ท่ามกลางความสนใจจากทีมยักษ์ใหญ่อย่างเรอัลมาดริดและ PSG ถ้าโรเซเนียต้องการกองกลางที่เน้นการครองบอลและคุมจังหวะแบบ 100%แต่สโมสรกลับมีข่าวจะปล่อยตัวขับเคลื่อนเกมอย่างเอนโซออกไป นี้อาจเป็นการส่งสัญญาณว่าเชลซีกำลังจะปรับโครงสร้างแดนกลางครั้งใหญ่ เพื่อให้สอดรับกับปรัชญาของกุนซือคนใหม่คนนี้อย่างเต็มตัว เราต้องมาติดตามกันครับว่า ในเกม FA คัพที่จะเจอกับฮัลซิตี้ไคเซโดจะยกระดับการคุมเกมขึ้นมาได้ขนาดไหน และโรเซเนียจะปรุงแต่งแดนกลางของเชลซีให้ออกมาหน้าตาเป็นอย่างไรในระยะยาว ทุกท่านคิดว่า หากเชลซีต้องเลือกเก็บกองกลางเพียงคนเดียว เพื่อเป็นแกนหลักในยุคของโรเซเนีย ระหว่างมอยเซส ไคเซโดที่เด่นเรื่องการตัดเกม และเริ่มพัฒนาการครองบอล กับเอนโซ เฟอร์นันเดสที่มีข่าวลือเรื่องการย้ายทีม คุณคิดว่าใครคือคนที่เชลซีขาดไม่ได้มากกว่ากันครับ คอมเมนต์กันในเรื่องนี้มาหน่อยครับ ค่ำคืนวันพุธนี้สแตมฟอร์ดบริดจ์เตรียมลุกเป็นไฟ เมื่อโปรเจกต์ใหม่ของเชลซี ภายใต้การนำของ liam rosenior กำลังจะเริ่มต้นบททดสอบระดับทวีปเป็นครั้งแรกในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก โดยต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปาฟอส ทีมแกร่งจากไซปรัส ที่มีคนคุ้นเคยอย่างดาวิดลุยส์นำทัพ เกมนี้ไม่ใช่แค่ชัยชนะ แต่มันคือการพิสูจน์กึ๋นของ liam rosenior ในการจัดทัพท่ามกลางโปรแกรมสุดโหด 18 วัน 6 นัด เรื่องราวจะเป็นอย่างไร กุสโตจะกลับมาทันไหม ไปติดตามกันครับ เชลซีตอนนี้ไม่มีทางเลือกอื่นครับ นอกจากต้องชนะเท่านั้น เพื่อโอกาสในการพุ่งทะยานติดอันดับท็อป 8 ของตารางแชมเปี้ยนส์ลีกรูปแบบใหม่ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือสถิติการจัดตัวของ liam rosenior ครับ เชื่อไหมครับว่า 3 เกมที่ผ่านมา เขาเปลี่ยนแปลงตัวจริงไปแล้วถึง 21 ตำแหน่ง นับตั้งแต่เกมกับชาลตัน อาร์เซนอล มาจนถึงเกมชนะเบรนท์ฟอร์ด เขา rotation แบบไม่กลัวตาย และในวันพุธนี้ คาดว่าเราจะได้เห็นการปรับทัพอีกระลอกใหญ่แน่นอน เพราะเป้าหมายคือการรักษาความสดของขุมกำลัง ไว้บดกับคริสตัลพาเลสในวันเสาร์ และบิ๊กแมตช์กับนาโปลีของอันโตนิโอคอนเต้ในสัปดาห์หน้า มาดูสภาพความพร้อมกันบ้างครับ ข่าวที่ทำให้แฟนสิงห์ต้องกังวลคืออาการของโคพาลเมอร์ ดาวเตะความหวังสูงสุดที่น่าจะได้พักในเกมนี้ หลังจากกูรูชื่อดังอย่างแกรี่ลินิเกอร์ และอลันเชียเรอร์ ออกมาแสดงความห่วงใยเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บที่ขาหนีบของเขา เซฟไว้ก่อนดีกว่าเสียไปนานครับ แต่ในความโชคร้ายยังมีข่าวดี เพราะภาพล่าสุดจากสนามซ้อมคอปแฮม ปรากฏร่างของมาโลกุสโต แบ็คขวาตัวเก่ง กลับมาซ้อมเต็มรูปแบบแล้ว หลังจากที่เขาโดนไวรัสเล่นงาน จนพลาดเกมสำคัญไปหลายนัด การกลับมาของกุสโต ถือเป็นออกซิเจนชั้นดีเลยครับ เพราะตอนนี้ตัวเลือกแบ็คขวาธรรมชาติเราแทบไม่เหลือ จนต้องดันดาวรุ่งอย่างจอชอาเชียมปง ลงไปขัดตาทัพในช่วงก่อนหน้านี้ คืนวันพุธนี้ โรเซเนียน่าจะใช้สูตรผสมผสานครับ โดยตำแหน่งผู้รักษาประตู ฟิลิป ยอร์เกนเซน มีโอกาสสูงที่จะได้รับหน้าที่เฝ้าเสา ส่วนแนวรับอาจจะได้เห็นจอเรลฮาโตจับคู่กับโทซิน แนวกลางน่าจะเป็นโอกาสของอันเดรซานโตส และกองหน้าตัวเป้าที่ฟอร์มกำลังสดอย่างเลียมดีแลบ สำหรับมาโลกุสโต คาดว่า liam rosenior อาจจะยังไม่เสี่ยงส่งลง 90 นาทีเต็ม แต่อาจจะให้เคาะสนิมสัก 60 นาที หรือส่งลงมาเป็นสำรองในช่วงท้าย เพื่อเช็คความฟิต ก่อนจะส่งตัวจริงเกมเยือนเซลเฮสพาร์คในวันเสาร์นี้ครับ การเจอพาฟอสในบ้านตัวเอง ดูตามหน้าเสือแล้ว นี่คือเกมที่ง่ายที่สุดในบรรดา 3 นัดที่กำลังจะมาถึง แต่ฟุตบอลยุโรปไม่มีคำว่าง่ายครับ การที่พาฟอสมีนักเตะประสบการณ์สูงอย่างดาวิดลุยส์ที่รู้ไส้รู้พุงเชลซีเป็นอย่างดี อาจจะทำให้เกมนี้อึดอัดกว่าที่คิด liam rosenior จะประเดิมชัยชนะนัดแรกในถ้วยใบใหญ่ได้สวยหรูแค่ไหน แฟนสิงห์บลูส์ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ก่อนจากกันวันนี้ ผมมีหนึ่งประเด็นสำคัญอยากถามความเห็นเพื่อนๆทุกคนครับ ด้วยโปรแกรมที่เตะถี่แบบวันเว้นวันแบบนี้ คุณคิดว่า liam rosenior ควรเสี่ยงส่งตัวหลักอย่างมาโลกุสโตลงตัวจริง เพื่อปิดเกมให้ขาด หรือควรใช้ดาวรุ่งอย่างอาเชียมปงต่อไป แล้วเก็บตัวเก่งไว้ใส่เต็มกับคริสตัลพาเลสในเกมลีกวันเสาร์นี้ดีครับ คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยครับ เชื่อไหมครับว่าเพียงแค่ 2 สัปดาห์เท่านั้น ชื่อของ liam rosenior กลายเป็น Talk of the Town ไปทั่วเกาะอังกฤษ ไม่ใช่แค่เรื่องผลงานในสนามที่พาทีมเก็บชัยชนะรวดนะครับ แต่ยังรวมถึงปรัชญาสุดล้ำ ที่ทำเอาตำนานอย่างแกรี่ลีเนเกอร์ ถึงกับต้องกุมขมับขำแห้งๆกันเลยทีเดียว วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่า เกิดอะไรขึ้นกับยุคใหม่ของเชลซี ภายใต้การนำของชายคนนี้ และทำไมเขาถึงถูกเปรียบเทียบกับตัวละครตลกชื่อดัง ห้ามพลาดครับ เริ่มต้นกันด้วยฟอร์มการเล่นกันก่อนครับ ต้องยอมรับจริง ๆ ว่า liam rosenior สอบผ่านแบบไร้ที่ติในการเริ่มต้นชีวิตที่สแตมฟอร์ดบริดจ์3เกมแรก เขาพาทีมคว้าชัยได้ถึง 2 นัด เริ่มจากการเปิดตัวสวยหรู ไล่ต้อนชาลตันใน FA คัพแบบสบายเท้า ตามมาด้วยการเก็บ 3 แต้มสำคัญในพรีเมียร์ลีกจากเบรนท์ฟอร์ด และที่น่าประทับใจที่สุด คือเกมคาราบาวคัพรอบรองชนะเลิศเลกแรกกับอาร์เซนอล ถึงแม้ผลจะออกมาอย่างที่เห็น แต่เชลซีของ liam rosenior เกือบจะหักด่านปืนใหญ่ได้สำเร็จ เขาแสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ที่ชาญฉลาด จนแกรี่ลิเนเกอร์ยังต้องเอ่ยปากชมว่า นี่คือชายผู้มีวิสัยทัศน์ของจริง แต่ก็นั่นแหละครับ ในโลกฟุตบอล เรื่องในสนามดีอย่างเดียวไม่พอ เรื่องนอกสนามก็เดือดไม่แพ้กัน ล่าสุด คลิปจากสารคดีสมัยที่เขาคุมทีมสตราสบูร์กถูกขุดขึ้นมาเป็นประเด็นไวรัลอีกครั้ง liam rosenior พยายามโชว์กึ๋นทางปรัชญา โดยเขากล่าวว่า ในภาษาอังกฤษคำว่า manage ถ้าเราแยกออกมา มันคือคำว่า man และ age ดังนั้นมันคือการทำให้ผู้ชายแก่ตัวลง ประโยคนี้ทำเอาโลกโซเชียลระเบิดครับ แม้แต่แกรี่ลิเนเกอร์และไมคาริชาร์ดส์ในรายการ The Rest is Football ยังขำจนตกเก้าอี้ พร้อมเปรียบเทียบ liam rosenior ว่าเหมือนกับเดวิดเบรนท์ตัวละครสุดปั่นจากซีรีส์ The Office ไม่มีผิด ลิเนเกอร์บอกว่ามันเหมือนกับตอนที่มิเกลอาร์เตต้าเอาหลอดไฟมาโชว์ในห้องแต่งตัวนั่นแหละครับ แต่มันก็น่าสนใจนะว่า ปรัชญาแปลกๆ แบบนี้แหละ ที่อาจจะสร้างความแตกต่างให้กับเชลซีในระยะยาวก็ได้ อย่างไรก็ตาม แฟนสิงห์บลูอย่าเพิ่งรีบขำไปครับ เพราะงานหนักของจริงกำลังรออยู่ คืนวันพุธนี้ liam rosenior จะต้องคุมทีมลุยศึกแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นครั้งแรกในชีวิต พบกับปาฟอส สิ่งที่น่าทึ่งคือ liam rosenior ต้องรับเผือกร้อนท่ามกลางวิกฤตอาการบาดเจ็บ และตารางแข่งที่แน่นจนหายใจไม่ทั่วท้อง ใน 3 เกมที่ผ่านมา เขาทำการหมุนเวียนนักเตะไปแล้วถึง 21 ครั้ง ในเกมชาลตัน 8 ราย อาร์เซนอล 8 ราย และเบรนท์ฟอร์ด 5 ราย นี่คือการ rotation ที่ดุดันมาก เพื่อให้ทีมยืนระยะได้ใน 6 เกมภายใน 18 วันนี้ ตำนานอย่างโจโคได้ตั้งข้อสังเกตไว้น่าสนใจครับ เขาบอกว่าสไตล์ของ liam rosenior กับเอนโซ มาเรสกานั้นมีความคล้ายกันมาก แต่สิ่งที่แฟนบอลต้องการตอนนี้คือความแตกต่างและลายเซ็นของตัวเขาเองจริงๆ liam rosenior ต้องการเวลาเพื่อถ่ายทอดไอเดียในสนามฝึกสอน แต่ปัญหาคือเขาไม่มีเวลาเลย ตอนนี้เขาต้องพิสูจน์ตัวเองด้วยทรัพยากรที่มี และการเอาชนะให้ได้ต่อเนื่องเท่านั้น ถึงจะเปลี่ยนเสียงหัวเราะบนโซเชียลให้กลายเป็นเสียงเชียร์ที่กึกก้องสแตมฟอร์ดบริดจ์ได้ สรุปสั้นๆนะครับ liam rosenior เริ่มต้นได้สวยงามตามเนื้อผ้า แต่ปรัชญา Man Age ของโรเซเนียจะกลายเป็นตำนานบทใหม่ หรือจะเป็นเพียงแค่เรื่องตลกที่ถูกลืม ผลงานในแชมเปี้ยนส์ลีกและการรับมือกับตารางสุดโหดจะเป็นคำตอบครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าการที่ liam rosenior พยายามใส่ปรัชญาเชิงลึก ที่บางคนมองว่าแปลก เข้ามาสู่ทีมแบบนี้ มันเป็นสัญญาณของอัจฉริยะที่มองเห็นในสิ่งที่คนอื่นไม่เห็น หรือเป็นเพียงแค่การสร้างภาพที่อาจจะส่งผลเสียต่อความเชื่อมั่นของนักเตะในระยะยาว คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาบอกเราหน่อยนะครับ สุดท้ายนี้ไม่ว่าปรัชญา Man Age ของโรเซเนียจะฟังดูแปลกหูแค่ไหน แต่ตราบใดที่เขายังพาสิงห์บลูเก็บชัยชนะได้ต่อเนื่อง ผมเชื่อว่าแฟนบอลพร้อมจะเปิดใจยอมรับแน่นอนครับ ถ้าคุณชื่นชอบการวิเคราะห์เจาะลึกแบบนี้ และอยากตามติดชีวิตในรั้วสแตมฟอร์ดบริดจ์ไปกับพวกเรา อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน กดแชร์ส่งต่อประเด็นร้อนนี้ให้เพื่อนๆได้มาถกกัน และที่สำคัญที่สุด กด Subscribe พร้อมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ คุณจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญของเชลซีที่มีอัปเดตให้ฟังกันทุกวัน และสำหรับแฟนตัวจริงที่อยากสนับสนุนช่องของเราให้เติบโตยิ่งขึ้น สามารถกดจอย หรือสมัครสมาชิก เพื่อเป็นครอบครัวเดียวกัน และรับสิทธิพิเศษมากมายได้เลยครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ